สาธุสาธุกราบนมัสการเทพบุตรเทวดา เจ้ามาเป็นสักขีพยานเดือนสิบสองเพ็งกราบนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์มื้อนี้เพิ่นสิได้แห่ตัวน้อยนี่ละเด้อพี่น้องเด้อ นำพาโดยพระเดชพระคุณพระอาจารย์บุญอ้วนบุญญฤทธิ์เจ้าอธิการวัด ก็หนาวเต็มที่เลยพี่น้องหนาวหนาว
สารทิสัทธาเทวมนุส ตัวภะคะวาเทหิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา เวชาจารณะสัม
สาธุกดติดตามให้เด้อเด้อ โอ้ย งามเด้ อ่า แห่ปราสาทผึ้งอ้อมพระธาตุหลวงเวียงจันทน์วัดลาวพุทธารามแซนดิโกแคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ พี่น้อง ย่างเด้ออาจารย์สิมาทันแล้ว เกิบส้นสูงบ่ โอเค
สวากา ลิโก เยหิปัส ยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสวากขา ตาธัมโมสันเทียนเทโกหกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโก ตังเว วิญโย เอสวาคา
เด้อพี่น้องเด้อกราบนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เดือนสิบสองเพ็งณวัดลาวพุทธารามแซนดิโกแคลิฟอร์เนียแห่ปราสาทผึ้งนำกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าเข้าวิดีโอเข้าวิดีโอ เดี๋ยวเข้าฮูป อ่า โอ้ยบ่เคยมีจักเทื่อเด้ เพิ่นบ่โฮเดี๋ยวนั้นกราบนมัสการพระธาตุหลวงนะพี่น้อง เอากราบนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อ นี่นำพาโดยพระเดชพระคุณพระอาจารย์บุญอ้วนบุญญฤทธิ์ โอ้ย สิ้นพัดเคลีย
อาหุนายโยทากินายโยหันชเรียงกระ
แห่เด้อ สาธุสาธุสาธุ
โลกาสา
เอาแห่นมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นำกันพี่น้องณวัดพุทธาราม วัดลาวบุรารามแซนดิโกแคลิฟอร์เนีย ยู เอส เอ เอาปราสาทเพิ่งยับมายับมาพี่มาวางทางพี่เด้ มาวางทางพี่เด้ปราสาทเพิ่งสาธุกลับอนุโมทนานำกันเด้อ
ว่างไว้เด้อเออบูชาปรีแบะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เวียนสามหอบกอบสามที่เฮือนเพิ่งก็ว่าแม่น
จับก่อนจับก่อน
ปราสาทเพิ่งก็ว่าแม่น
อ่า
ก็ว่าแม่นมีทั้งสาม
โอเค
ครบท่านพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์
มันมืดถ่ายบ่ได้ซ้ำสิ้นก็เฮีย
พากันไหว้พระไหว้
เอาไว้ไว้พระธาตุหลวงก่อนวางวางปราสาทเพิ่งไว้พระธาตุหลวง
ตัสสะพร้อมกัน <laughs> ไก่
โอ้ย โอ้ย
เอาพากันก้มหัวลงเด้อ ไหว้สักก่อนไปถึง
ก้มหัวลงซื่อๆก็ได้ผู้ดังบ่ได้ สาธุโอ้ยตาย สิ้นเฮีย
ว่า ก็ติดเอาว่าพร้อมกันเด้อ
ยามะ
มา อา
สาละหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ระ ภะ วัง
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ภวันตังอภิวาเท
มิ
มิ อิมินา
มินาสกาเลนะ
ส
ตังธัมมังอภิปูสยามะ
ภิปุ สยามะสวาคาโต
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
ภะ วัน
ธัมมังนามัสสาม
อามิ
ิ
อิมินาส
มินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูส
ภิปุสยามะ
ยามะ
สุ
สุ
ปฏิปันโน
ปฏิปันโน ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาว
สาวกสังโฆ
กสังโฆ สังฆังนามามิ
อามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโม
โม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะบัดนี้ว่าตามอาตมาเด้อ
โดย
ปุริมัสสมิง
ปุริมัสมิง
ติสาภาเค
ติสาภาเค
ทีนา
ทีนะ
คุยหัสสา
เคหัสสะ
ทาปนัง
ทาปนัง
โลกา
โลกา
จุลมณิงนามะ
จุลมณิงนามะ
อหังวันทา
อหังวันทา
มิสัพพทา
มิสัพพทา
ทักขินมัสสมิง
ภะคิงมัสสมิง
ติสาภาเค
ติสาภาเค
สีนา
เสนา
คุยหัสสา
คุยหัสสะ
ทาปนัง
ทาปนัง
โลกา
โลกา
จุลมณิงนามะ
จุลมณิงนามะ
อหังวันทา
อหังวันทา
สัพพทา
มิสัพพทา
ปัสสิมัสสมิ
ตสิมัทมิง
ติสาภาเค
ติสาภาเค
สีนา
เสนา
คุยหัสสา
คุยหัสสะ
ทาปนัง
ทาปนัง
โลกา
โลกา
จุลมณิงนามะ
จุลมณิงนามะ
อหังวันทา
อหังวันทา
มิสัพพทา
มิสัพพทา
พุทธรัสมิ
พุทธรัสมิง
ติสาภาเค
เตสาภาเค
สีนา
เสนา
คุยหัสสา
คุยหัสสะ
ทาปนัง
ทาปนัง
โลกา
โลกา
จุลมณิงนามะ
จุลมณิงนามะ
อหังวันทา
อหังวันทา
สัพพทา
มิสัพพทา
สวันทา
มิพันเตสจิยังสัพพังสัพพทาทาเนสุปฏิติติตังสาลิลิกธาตุมหาโพธิง ทารูปังสกลังสัทธาวัจสามนัสสาเทววัฏทาเมเตทาทาทาเตสยาเนอาสาเนทาเนขมาเนจาปิสัพพทา กาสวันทามิพันเต พังอปราพังธรรมธเมพันเตมยะกตังปุญญังสามินา อนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญัง
ไมหัง
ตาปะปังสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ สาธุ
ตั้งจิต
สาธุสาธุ มิ ภันเต สัพพัง อปราพังธรรมทาเม ภันเตมยากตัง ปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญาไมหังตาปะปังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทาเอากราบนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เดือนสิบสองเพ็งขึ้นสิบห้าค่ำพี่น้องอนุโมทนาสาธุนำกันอย่าลืมไปกดติดตามให้กำลัง ใจสะออนแซบเด้อทุกท่านบุญรักษาพระคุ้มครองพระเจ้าอวยพรสุผู้สุทันทุกท่านเด้อสา